พัดเลยครับ พัดเลย เนติพงษ์เนติพงษ์เอาลงด้วยครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมมากๆ เนติพงษ์สีทอง โอ้โห comeback เลยครับทีนี้ จอเทตอูจาก เมียนมาครับ จากเมียนมาโอ้โห
โอ้โอ้ สวยงามมากครับ
โอ้โห
สวยงามมากครับ
ร้ายจริงๆ
สวยงามมากครับ เจ้าตัวน่าจะยังไม่รู้นะครับว่าลง
แดนไทยครับ แดนไทย flight ball ก็แตกต่างนะครับ สมัยก่อนบอลของแดนไทยจะพุ่งต่ำ ซะเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้ปัจจุบัน launch angle อะไรก็ดูดี คือดูตีบอลลอยขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตีได้ทั้ง draw ตีได้ทั้ง fade ด้วยครับผม
สูงอยู่แล้ว ตอนนี้หนาปึกเลยครับ ดูแขนซะก่อนครับ
ใช่ครับ ครับ คิดว่าพี่แดนน่าจะตีไม่เกินเลขเก้าครับ ดูจากท่าจบวงน่าจะพยายามตี high fade ครับลูกนี้ โอ้ โอ้โอ้สวยงามมากครับ
โอ้ย อ่า ชนคันธงครับ โชคร้ายไปนิดนึง มันเลยคลายสปินไม่งั้นมีสิทธิ์นะครับที่ถ้าไม่ชนคันธงผมว่ามีสิทธิ์ตก
ครับ
โดดสักทีนึงอาจจะอยู่ก็ได้ครับ
ครับ
โอ้โห
อื ม ลายนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีสปินหรือเปล่านะครับ ต้องใช้ความสูงช่วยครับ โอ้ เล่นได้ดีมากครับ มีโอกาสครับ
โอ้โหที่ตกดี
มีโอกาสครับ โอ้โห
อื้อหื อ เกือบเป็นอีเกิลไปแล้วครับ รัชนพงษ์อยู่ประยง
สวยงามมากครับโปลัน ดูมีลุ้นที่สุดนะครับตอนนี้
อ่ะเป้งช็อตที่สี่
อืม ลง โอ
อ้าวโอ้โห
้ สุดยอดครับ
พาเฉยครับ
สุดยอดครับ
พาเฉย
สุดยอดครับ
คนอื่นก็พัดกันครับ เป้งใช้ชิปโอ้โห
สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ
จักรนาถตัวใหญ่เป็นนักกอล์ฟสวิงแข็งแรงมากๆคนหนึ่ง จักรนาถจัดไปแล้วครับ จักรนาถมา สวยงามครับวิ่งเข้ามากลางกรีนเลยครับ เยี่ยมมากๆเอาละครับได้หยิบพัตเตอร์ พัตอีเกิลนะครับ จักรนาถอินมี โอ้โห ใบธงหรือว่าอะไรครับ ดังฟึบเลยครับ เพราะฉะนั้นทางออกทางหนึ่งคือ on กลางกรีนไว้ก่อน โอ้โหใจถึงใจถึงสุดยอดเลยครับโอ้โหสุภคมมีสมอีเกิลครับ โอ้โหใจถึงสุดๆเลย ตอนนี้ตอนนี้ต้องให้กล้องจับแล้วครับแหมสุภคมมีสม ไม่ต้องรีบตีครับไม่งั้นไม่เห็นช็อตนี้โอเคครับยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้เป็นวันโบก birdie free day สิบเจ็ดหลุมที่ผ่านมาไร้ซึ่งเบอร์ดี้นะครับนี่เพิ่งคว้าแชมป์ senior มานะครับ เพิ่งคว้าแชมป์ senior มา
เกือบนอนไม่หลับ
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ลงทุนครับอาจารย์ลงทุนเบอร์ดี้ปิดท้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเพียบครับ
ลองทำดูนะครับ ก็บอกเลยครับก็บอกเลยจัดเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายหลุมเดียว
พรุ่งนี้มาเพียบแน่นอน
ตีมาแทบตายเฮียเบอร์ดี้หลุมสิบแปด
เพิ่งคว้าแชมป์
หลุมเดียวด้วย
ไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์ทัวร์มานะครับ
เรื่องเลย
โปรจุ๋ม
เฮีย
โอ้ภูสิทธิ์ยืนลำบากครับ ยืนยากหน่อย หรืออยู่ในทราย ภูสิทธิ์ครับ โอ้โหแก้ไขมางามสุดเลยครับยอดเยี่ยมมากๆโอ้โหร้ายกาจสุดยอด เบอร์ดี้แน่นอนภูสิทธิ์กำลังจะมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ ที่หลุมสิบหก หลุมยากครับหลุมยาก
ลง
หลุมยากแต่เบอร์ดี้ครับอ่า
โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
นี่สุรดินยกเจริญชัย
สดตีน
chip in เลยครับ
สองแต้มเอาคืน
แต่ว่าโบกี้ก็เยอะครับ โอ้โหร้ายกาจสุดยอด สาริตมา tap in eagle
เยี่ยม
น่าหลุมนี้ eagle ได้นะครับสาริตโชว์ให้ดูแล้ว
แก้แค้นได้แล้วเว้ยสุดยอดครับ
จบหก
เยี่ยมมาก
under save สาริตครับ
ครับผม เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไกลจริง
โหดจริงเลยคนลุกเลย
นี่ มีความสุข ถือว่าโอเคครับจบประทับใจ โปรดำบอกยิงเชียร์ภูสิทธิ์กับฟลุกเหมือนเดิมหนุ่มหนุ่มจันกับเขยจันนี่เขยจันครับ chip in ไหมคุณพ่อน้องพี่ภู นี่ครับ chip in เลยครับณัฐพัฒน์ว่าระเบิดทรายสวยแล้ว อิทธิพัฒน์บูรณธัญรัตน์นั้นไปชนะรายการอารามโคอินวิเทชั่นแนลทัวร์นาเมนต์ปลายปีเลยนะครับ แล้วก็เป็นรายการใหญ่ซึ่ง ทำให้จบ เป็นเบอร์หนึ่ง เอ ดี ที เลยนะครับ อิทธิพัฒน์ อิทธิพัฒน์ที่ตี ตีเหมือนไม่ออกแรงครับตีเหมือนรำโอ้โหอิทธิพัฒน์เกือบไปแล้ว โอ้โหยังหล่อ โอ้โห ใช้ได้ครับแม่โค้งหล่อๆเยี่ยมมากครับโปรบูม โอ้โหร้ายมากท็อปกันณัฐพัฒน์โดนมาพุ่งพุ่งโอ้โหแต่วิ่งออนสวยครับร้ายจริงๆ โอ้โห ทำมาสอง under นะครับวันนี้ เริ่มจากสี่ธรรมนูญศรีโรจน์ นี่คือตั้งใจตีคัดเข้ามาครับธรรมนูญศรีโรจน์โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับลูกสูงกว่าเท้าคัดสวน คัดสวน slope เลยครับ อาจารย์ ธรรมนูญจบเบอร์ดี้ครับโอ้โห แม่เดี๋ยวนี้หลุมปิดท้ายนี่ร้ายเหลือเกิน โอ้จนได้โอ้โหร้ายมากร้ายมากครับ chip in เลยครับสาสวัสดิ์อาสิครับ โอ้โหหลุมที่แล้วก็เกือบ chip in แต่ว่าได้เบอร์ดี้หลุมนี้จัดไปครับ
ทวนนิดทวนนิดนึงแล้วก็ น้อยมาก
เหมือนจะไม่ห้า สองสองหก ไม้สามเลยแน่นอนนะครับไม้ห้าน่าจะโอเค ดูดีครับดูดีเสียงก็ดีโอ้โหเรใช้ได้ครับ โอ้สงสัยจะมีโอกาสเป็นเรื่องยาวครับวันนี้ เยี่ยมมากครับ เบอร์ดี้ปิดท้ายครับ ยี่สิบ under par เรามีเพลย์ออฟกันนะครับในสิงห์แบงคอกโอเพ่นปีนี้ครับ ทันพิสิทธิ์ ขันพิสิทธิ์แม่ถอยหลังมาจบเบอร์ดี้ครับโอ้โห พัตต์ดีจริงๆก้าวหลุมหลังนี่มาจากเกมบนกรีนโดยแท้สุดยอดมากๆตีอ่อนได้แต่เบอร์ดี้ไม่ง่ายครับอยู่ผิดมุมก็จะเล่นยากหน่อยละครับ
โอ้โหคู่นี้ถึงเว้ย ไป ถึง ไป
โอ้โหสุดยอด
ถึงได้ไงวะ ได้ไงวะงงเนี่ย
เป็นไงล่ะครับกรีนดีไหมครับคิดว่าเหมือนไม่ถึงห้าร้อยสิบสองตีมาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โอ เอ็ม จี ครับ นั่นครับอือหือเยี่ยมมาก เอาเอาคนเดียวครับคุณแอนเดอร์สันครับขอคนเดียวครับในเมื่อปักใจไปที่ใครเราต้องปักใจไปที่คนนั้นครับ เอาคนเดียวนะครับผม
เยี่ยมมาก
อ่าอีเกิลโอ้โห ยิ่งกว่าเดือดครับ โอ้โหนี่เลยจุดเดือดไปแล้วเพราะว่าน้ำร่วมครับ
นี่ตอนเราพัด
คุณพลวัฒน์นี่เชียร์ประวิตรตั้งกมลประเสริฐ น้องก้าวเศรษฐวุฒิเคนานาเชียร์โปรโจ๊กครับ โอ้โหกลับมาแค่ไหน กลับมากลับมาแค่ไหนสุดยอดเลยครับโอ้โห มาดลพัชชัยนิยมชน อีเกิลหลุมสิบสี่ครับโอ้โหคนลุกสู้